เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีมาติดตามข่าวกับดิฉันปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
โฆษกกรุงเทพมหานครเผยยอดผู้ติดเชื้อโควิดสะสมรวม เจ็ดร้อยสามสิบห้า รายค่ะ ขณะแจงไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อที่สอบสวนเสร็จเพิ่มอีก สิบห้า ราย ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานครเปิดเผยสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรุงเทพมหานครพบผู้ป่วยติดเชื้อรวม เจ็ดร้อยสามสิบห้า ราย สอบสวนโรคผู้ติดเชื้อถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แล้วจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ราย ซึ่งมาจากผู้ป่วยต่างจังหวัดที่รักษาตัวในโรงพยาบาลพื้นที่กรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ราย และเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ รายค่ะ จากการสอบสวนโรคพบว่าการติดเชื้อในประเทศส่วนใหญ่มาจากการสัมผัสผู้ป่วยยืนยันที่เป็นคนในครอบครัวหรือจากคนในที่ทำงาน การไปสถานบันเทิง และการตรวจเชิงรุกในตลาดและชุมชน โดยในวันนี้ค่ะจะมีการเปิดเผยไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อที่อยู่ในกรุงเทพมหานครที่ได้สอบสวนโรคเสร็จเรียบร้อยแล้วเพิ่มอีก สิบห้า ราย ซึ่งเป็นผู้ป่วยรายที่ หกร้อยห้าสิบเก้าถึงหกร้อยเจ็ดสิบ ในจำนวนนี้พบผู้ป่วยเป็นเด็กชายอายุ สาม ปี และมีผู้ป่วยที่เป็นพนักงานร้านกาแฟและพนักงานขายเสื้อผ้าในห้างไอคอนสยามรวมอยู่ด้วยค่ะ ต่อกันที่ฝ่ายค้านย้ำไม่แก้ญัตติซักฟอกค่ะมองเนื้อหาครบถ้วนแล้วชี้อภิปราย ห้า วันเหมาะสมค่ะ นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ค่ะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรแถลงข่าวกรณีการแก้ไขญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องสถาบันว่าพรรคฝ่ายค้านได้ปรึกษาหารือและมีมติว่าญัตติที่ได้เสนอไปแล้วนั้นครบถ้วนเรียบร้อยแล้วและมองว่าไม่มีสิ่งใดที่ต้องแก้ไขในเรื่องดังกล่าวจึงไม่ต้องแก้ไขญัตติแต่อย่างใดส่วนสสพรรครัฐบาลกังวลว่าจะกลายเป็นมาตรฐานในระยะยาวหรือไม่นั้นตนไม่ทราบว่ารัฐบาลจะมีความคิดใดๆแต่ในข้อบังคับไม่ได้มีการห้ามใดๆทั้งทั้งนี้นะคะจะให้ผู้แทนระมัดระวังการพูดที่จะกระทบสิ่งที่ไม่วังควรอยู่แล้วและเป็นหน้าที่ประธานในการควบคุมการประชุมสำหรับกรอบเวลาการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นยังไม่ได้ตกลงกันแต่พรรคฝ่ายค้านเห็นว่าเวลาการอภิปรายห้าวันคือวันที่เหมาะสมและอีกหนึ่งวันก็คือวันลงมติส่วนที่มองว่าญัตติดังกล่าวละเมิดสถาบันหรือไม่นายวันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาติกล่าวว่าเป็นหน้าที่ของประธานในที่ประชุมว่าผิดข้อบังคับหรือไม่หากอภิปรายผิดข้อบังคับประธานในที่ประชุมก็ให้ ผู้พูดถอนคำพูดได้ การที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวายในที่ประชุม เป็นหน้าที่ของประธานในที่ประชุมที่จะดำเนินการให้การประชุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ ปิดท้ายกันที่สามีภรรยาร้องปวีณาลูกชายวัยหนึ่งขวบหกเดือนค่ะ ถูกพี่เลี้ยงทำร้ายอาการโคม่านายโจทองมุกดาและนางสาวกรองทองอาจอารีอายุ ยี่สิบสี่ ปี สองสามีภรรยาค่ะ ได้เดินทางมาที่มูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เพื่อเข้าพบนางปวีณาหงสกุล หลังจากที่น้องไตเติ้ลอายุหนึ่งขวบหกเดือนลูกชายค่ะ ที่นำไปจ้างเลี้ยงเพียงสามวันต้องเข้าโรงพยาบาล เพราะมีการชัก ซึ่งขณะนี้ยังนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาจากการสอบถามนางสาวกรองทองผู้เป็นมารดาบอกว่าตนได้จ้างนางสาวแอนซึ่งมีอาชีพรับจ้างเลี้ยงเด็ก โดยได้รู้จักผ่านการโพสต์หาพี่เลี้ยงเด็กใน เฟซบุ๊ก ตนจึงจ้างนางสาวแอนเลี้ยงดูกินนอนอยู่ด้วยเดือนละ หกพัน บาท ต่อมาค่ะเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ แปดนาฬิกาห้าสิบนาที นางสาวแอนได้โทรศัพท์มาแจ้งตนว่าลูกชายมีอาการชักเกร็ง ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลอุทัย จึงรีบเดินทางไปที่โรงพยาบาลและได้พบกับลูกชายสภาพใบหน้าฟกช้ำ ร่างกายไม่ตอบสนอง ทางโรงพยาบาลจึงได้นำตัวส่งไปยังโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาโดยแพทย์ระบุว่าเด็กมีอาการเลือดคลั่งในสมองค่ะ มีเลือดออกในช่องท้องและเส้นเลือดคอขาด รักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู อาการโคม่า ในขณะที่นางสาวแอนยังคงยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายเด็ก ตนจึงตัดสินใจเข้าร้องมูลนิธิปวีณาเพื่อให้การช่วยเหลือ ด้านนางปวีณาประสานไปยังพันตำรวจเอกชนันท์เปรมปลื้มจิตผู้กำกับการสภ.อุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทราบว่าขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนางสาวแอนและสามีของเธอมาสอบปากคำโดยสามีของนางสาวแอนรับสารภาพค่ะว่าได้ทำร้ายน้องไตเติ้ลจริง เบื้องต้นได้แจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายค่ะ จบการเสนอข่าว สิบแปดนาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN